เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ไปดูหนังเรื่อง ตาคลี เจเนซิส นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับ ต้องอันนี้ต้องขอชมเชยกันเลยว่าภาพสวยนะครับผมแล้วก็ ซี จี ไอ ว้าวมาก ไม่คิดว่าหนังไทยจะทำได้ขนาดนี้นะ อันนี้ส่วนที่ขอชมเชยนะครับ อ่าสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ย ในตัวอย่างเราจะเห็นพวกสัตว์ประหลาดเยอะนะ ซึ่งถามว่าพอดูหนังแล้วเนี่ย พอผมดูหนังแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนังที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดสักเท่าไหร่นะครับ หลักๆของเรื่องเลยเนี่ย เท่าที่ดูนะ จะเกี่ยวกับการย้อนเวลาไปมา มันจะมีไอ้ลูกบอล อ่าเขาเรียก warp ball นะ แล้วต้องตามหาชิ้นส่วนอะไรของมันต่างๆ มันก็จะกระจายกระจายอยู่ในแต่ละไทม์ไลน์เวลานู่นนี่นั่น นางเอกและกลุ่มของเขาเนี่ยก็ต้องไปทำภารกิจเพื่อที่จะตามหาพ่อ ซึ่งพ่อเนี่ย อ่าเหมือนจะถูก warp หายไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆเนี่ยพูดจากใจเลยนะ ผมดูแล้วผมโคตรงงเลยอะอันนี้ไม่ไม่ได้แบบว่าอยากจะอวยหรือว่าอะไรนะ ขออนุญาตพูดตามความเป็นจริงครับ ดูแล้วงงมาก คือหนังเรื่องเนี้ยเหมือนอยากจะใส่อะไรก็ใส่เข้ามาในเรื่อง คือบางอย่างอย่างสมมติว่าแบบ อ่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งมันใช้ warp ball เนี่ยย้อนกลับไป ห้าพัน ปีที่แล้ว ห้าพัน ปีนะเว้ย บอกว่าย้อนไปช่วงที่เป็นอ่าบ้านโป่ง ห้าพัน ปีที่แล้วมีบ้านโป่งแล้วเหรอ เฮ้ย แล้วก็ไปเจอกลุ่มชนเผ่าเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง แล้วก็มีโดม barrier ครอบอยู่ ซึ่งคนกลุ่มนี้ออกไปนอก barrier ได้หรือเปล่า มันเล็กมาก แม่งแคบกว่าสนามฟุตบอลอีกอะ barrier แม่งอะแล้วก็ชนเผ่ามีบ้านเป็นกระต๊อบ เป็นผืนผ้าใบคลุม นึกภาพออกปะอยู่กันไม่กี่คน แล้วแม่งมีอะไรรู้ปะมีซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้มาจากไหน โคตรงง งงมาก โอ้โห ย้อนไปอีก แล้วก็ แต่มันก็เจอชิ้นส่วนนะ เจอชิ้นส่วน warp ball เกี่ยวกับมาได้ ซึ่งลูกของนางเอกก็ดันสลับตัวกับลูกของคนป่าชนเผ่า แล้วก็ warp ไปปุ๊บ ไปอีก สามร้อย ปีข้างหน้า สามร้อย ปี อ่า ย้อนมาปัจจุบันก่อน เอาใหม่เอาใหม่ ย้อนไป ห้าพัน ปีที่แล้ว ไปตามหาชิ้นส่วน warp ball ได้มาหนึ่งชิ้น กลับมาปัจจุบันแล้วก็ warp ไปอีก สามร้อย ปีข้างหน้า ไปเจอเด็กกลุ่มหนึ่ง <laughs> ซึ่งแม่งแต่งตัวเหมือนตัวละอ่าซึ่งแม่งแต่งตัวเหมือนตัวละครในเกม Valorant น่ะ <laughs> โอ้โหแล้วแบบทุกคนคิดสภาพนะสามร้อยปีข้างหน้าไอเด็กกลุ่มเนี้ย มันเป็นทหารหรือเปล่าก็ไม่ใช่มันเป็นเจ้าหน้าที่อะไรหรือเปล่าก็ไม่ใช่ก็ดูเหมือนไม่ใช่เหมือนจะเป็นแค่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่พยายามเอาตัวรอดแล้วก็สะสมอาวุธไว้แล้วการแต่งเนื้อแต่งตัวก็คือแบบ เหมือนเกม Valorant เลยเว้ยเหมือนตัวละครในเกมเป๊ะ ทั้งการย้อมผมทั้งการตัดผมให้มันเป็นลวดลายและเสื้อผ้าที่เขาใส่ก็คือแบบคือมาจากเกมเลยอ่ะเออซึ่งมันแบบมันแอบดูขัดขัดไปนิดนึงอ่ะอืมไม่นิดแต่เยอะเลยผมดูว่าผมแบบอีหยังวะมากกับ ทุกอย่าง หรือแบบไม่รู้ดิไม่รู้มีใครรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ผมแบบรู้สึกมันมันไม่มีอะไรเข้ากันเลยอ่ะบางสิ่งบางอย่างที่เขาใส่มาอย่างเช่นแบบไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย ร้องเพลงเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญทุกคนคิดว่าสามร้อยปีข้างหน้าต่ออย่างเนี้ยตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ใช่ปะ ปีสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ มันยังจะมีคนร้องเพลงเดือนเพ็ญได้อยู่ไหม เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นนราม นภาเต็มดวงดูงามแต่ชื่อน้อยยามเมื่อลมพัดมาเฮ้ย สามร้อยปีข้างหน้าผมว่าคนแม่งลืมหมดแล้วเพลงเนี่ยแม่งไม่มีใครร้องได้หรอกเอาจริงผมถามท่านผู้ชมณตอนนี้เลยนะ เพลงเก่าๆเช่น อ่า เพลงอะไรเดียเพลง เพลงของพุ่มพวงแล้วกันสักเพลงหนึ่งอ่ะเด็กรุ่นใหม่อ่ะ เด็กเจนเนี่ยเจนอัลฟา ร้องเพลงของพุ่มพวงได้ไหมสักเพลงหนึ่งอ่ะ เพลงพุ่มพวงมันก็ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ สามสิบสี่สิบปีได้นี่แค่สามสิบสี่สิบปีนะเด็กรุ่นใหม่ยังไม่รู้จักเพลงพุ่มพวงเลยแล้วอันนี้คือสามร้อยปีข้างหน้า มันยังจะมีคนรู้จักเพลงเดือนเพ็ญอยู่อีกเหรอวะผมว่าแม่งโอ้โหแม่งเป็นไปไม่ได้อ่ะอีหยังวะมาก แล้วก็ บทต่างๆคือตัวละครเหมือนเขาพูดแบบ เขาพูดบทใส่กันนะมันเหมือนมันไม่เหมือนคนคุยกันนะทุกคน มันเหมือนแบบมาพูดบทใส่กัน อะไรอย่างเงี้ย พูดตามสคริปต์อ่ะคือมันฟังออกอ่ะมันมันไร้ซึ่งอารมณ์มันไร้ซึ่งแบบ จิตวิญญาณ ข้ามไปก่อน แล้วก็ เหนื่อยวะ มาดูหนังเรื่องนี้เหนื่อยจริงคือมันใส่อะไรเข้ามาในหนังเยอะมากจนแบบ คนดูอย่างอย่างเราแม่ง เหนื่อยได้เลยอ่ะจริง แล้วก็ช็อตไหนวะ กลับมาสู่สัตว์ประหลาดนิดนึงพวกสัตว์ประหลาด อยู่ๆก็โผล่มา ไม่มี ต้นเหตุไม่มีสาเหตุว่ามันมาจากไหนใครเป็นคน สร้างมันหรือมันกำเนิดเกิดเองหรือมัน มาจากที่ไหนไม่รู้อยู่ๆก็โผล่มา แล้วไอ้ช็อตช็อตที่แม่งถือบอลอยู่เงี้ย สมมุติ หานี่ก่อน แป๊บนึง อ่ะสมมุตินี่ลูกบอลถือลูกบอลอยู่ แล้วมันก็จะมีไอ้วงแหวนหมุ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 นจะถึงมืออยู่แล้ว มึงสามารถเอื้อมมือกระโดดหยิบได้เลย แต่มึงเอื้อมรออยู่เงี้ย แล้วไม่หยิบมาจะรออะไรอ่ะ สุดท้ายมันก็ บึ้ม โอ้ย เหนื่อย ช็อตไหนวะที่ผมโคตรงง วาร์ปกลับมาอีกใช้ warp ball วาร์ปมา เป็นเหตุการณ์ ที่น่าจะเอา inspiration มาจากเหตุการณ์ สิบหก ตุลาที่นักศึกษาถูกกราดยิง ใส่เข้ามาในหนังทำไมต้องการสื่ออะไรอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ อ่าไอ้ warp ball ของคุณ หรือไม่ได้เกี่ยวกับการที่คุณจะต้องไปตามหาพ่อหรือ ไม่ได้เกี่ยวกับไคจูในเรื่อง หรืออะไรเลย อยากจะเล่าอะไร อยากจะบอกอะไรกับคนดูหยิบเหตุการณ์ สิบหก ตุลาเข้ามาในหนังทำไม ไม่เข้าใจแล้วไอ้คนที่มากราดยิงก็ บอกอะไรนะ บอกเป็นเมกา แต่นักแสดงแม่ง หน้าไทยอ่ะ แล้วก็ใส่ชุดแดงๆ ใส่ชุดแดงๆทุกคนเลยทุกคนแม่งใส่ชุดแดงๆเหมือนกันมา มาไล่ยิงนักศึกษา อะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้ my god โอ้ย หงุดหงิดว่ะ คือ ถ้าจะชมเชยชมเชยเรื่อง ซี จี ไอ อย่างเดียว ซึ่งบางอย่าง เราเห็นในตัวอย่างเกือบจะทั้งหมดแล้วเว้ย ไอช็อตที่เป็นยานอวกาศอยู่นอกโลกใหญ่ๆ ที่เป็นเกลียวๆ มีแค่นั้นเลยในหนัง แล้วเราก็จะไม่เห็นอะไรอีกแล้ว ได้เห็นในตัวอย่างแค่ไหน ในหนังมีแค่นั้น ถ้าเป็นฉากนอกโลก ยานอวกาศผมก็คิดว่า เอ้ย โอ้โห คนแม่งต้องอพยพไปอยู่ในยาน แล้วเราได้เห็นคนเขาอยู่กัน เอ้ย ปุ๊บปั๊บยังไง เป็นยานแบบไหน ใช้อะไรนู่นนี่นั่น ไม่มี ไม่มี โอ้ย เหนื่อย ตัดมาฉากไหนอีกวะ แล้วก็ฉากนี้ผมโคตรงงเลยอ่ะ ก็คือ ไอ้ทุกคนจำ ช็อตที่มันไปเจอกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่วาร์ปไปอีกสามร้อยปีใช่ไหม ไม่มีอยู่ช็อตหนึ่งเกิด อ่า ยานอวกาศ มาจากไหนไม่รู้ลืมแล้ว น่าเป็นฝ่ายตรงข้ามอะไรสักอย่าง ยิงใส่ปึ้งปึ้ง แล้วก็อยู่ก็มีช็อตเด็กคนนึงหลอนๆหน่อย เป็นเด็กตัวเล็กๆทำตัวเหมือนเด็กผี แล้วก็ยืนอยู่ขอบตึกแล้วก็ร้อง อ่า อะไรสักอย่าง ใส่มาเพื่อ ไม่ได้ทำให้ช็อตนั้นดูสยองหรือดูน่ากลัวหรือ ดูหดหู่หรืออะไรเลย แล้วก็เอออันเนี้ย ไอช็อตที่ตัวอย่างเห็นอยู่แล้วแหละ ที่เป็นอ่าทีเล็กสู้กับแย้ไอแย้นั่นก็คือแย้จากหนังเรื่องไลโอจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยแหละคือเขาหยิบหยิบไฟล์ที่เป็นไฟล์โมเดลของไอตัวแย้มายัดในหนังเรื่องตาคลีเจเนซิส เป๊ะๆ อืม แล้วก็สู้ทีเล็กทีเล็กมาจากไหน ทีเล็กมาจากไหน หืมมาได้ยังไง โอ้ย เหนื่อยแล้วสุดท้ายตามหาพ่อเจอไหม ไม่ ตามหาพ่อไม่เจอ คือหนังมันมันเรียบเรียงเนื้อเรื่องแบบ โอ้โหแบบ เหมือนมันแถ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 ไปเรื่อยๆจนแบบไม่รู้จะไปจบตรงไหนเหมือนกันแม้กระทั่งผมเดาออกเลยนะแม้กระทั่งไอ้คนเขียนน่ะแม่งก็เขียนเขียนเขียนแม่งก็คงไม่รู้เหมือนกันว่า กูจะเขียนให้มันจบยังไงดีวะ ใช่ไหมคุณ ใช่ไหมผมรู้คุณรู้สึกงั้นเพราะเนื้อเรื่องคุณมันเป็นอย่างนั้น คุณก็เขียนไปเรื่อยๆคุณก็ไม่รู้จะจบตรงไหนดีจนคุณลืมหรือเปล่าว่า นางเอกกำลังตามหาพ่อนะ นางเอกต้องเจอพ่อ ตอนจบก็ควรได้เจอกันดิ ทำภารกิจสำเร็จแล้วนี่เอ้า ไม่เห็นเจอกันเลยอ่ะ เออ วนกลับมาที่ อ่าการย้อนเวลาอันนี้เฉยๆโอเค พยายามเล่าเรื่องเกี่ยวกับการย้อนเวลานู่นนี่นั่นเพื่อตามหาชิ้นส่วน ซึ่งมันสับไปสับมาสับไปสับมาจนผมรู้สึกว่า กูเบลอไปหมดแล้ว จริง เบลอหมดแล้วจริง โอ้ปวดหัวเลยอ่ะ นี่เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ผมดูแล้วผมปวดหัวขนาดเนี้ย โอ้ย อืม ยากว่ะเรื่องนี้มันยาก ไม่ไม่ใช่แบบอะไรนะดูยาก อืม ถามว่าสนุกไหมสำหรับผมบอกเลยว่าไม่เลย ไม่ enjoy กับหนังเรื่องนี้ เลย เสียใจมาก ที่มันออกมา เป็นแบบนี้ เออ เอาไม่รู้จะพูดตรงไหนแล้วทุกคนผมว่าไปดูเองก็แล้วกันตอนนี้ก็เข้าโรงแล้วนะครับเข้าโรงตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วแต่ผมเพิ่งมีโอกาสไปดูเมื่อวันอาทิตย์ เป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่ ผมดูว่าผม เอ่อ จะว่าเกลียดไหมก็ ก็นั่นแหละอืมพูดตรงๆไม่อยาก โกหกคนดูไม่อยากโกหกใจตัวเองที่เราได้รับอะไรมา แล้วเราต้องการที่จะพูดแบบนั้นว่าเราได้รับมาแบบนี้เรารู้สึกแบบนี้เราดูมาแบบนี้เรารู้สึกแบบนี้ <sighs> ไอช็อตไอช็อตร้องเพลงเดือนเพ็ญเฮีย <laughs> <laughs> ผมถามเด็กรุ่นใหม่อีกทีหนึ่งนะไม่เอาคนรุ่นเก่าเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นไป ทุกคนร้องเพลงพุ่มพวงได้ไหม ผมเกิด ผม Gen Y ผมคน Gen Y ผมแม่งยังร้องเพลงพุ่มพวงไม่ได้เลยทั้งๆที่แม่งผ่านมาแค่ อ่าผมจำไม่ได้ผ่านแต่ผมว่ามันนานสี่สิบปีแน่นอนอ่ะ อืม นี่แค่สี่สิบปีผมยังร้องเพลงพุ่มพวงไม่ได้สักเพลง แล้วสามร้อยปีข้างหน้าเพลงเดือนเพ็ญ มันยังจะมีคนร้องเพลงนี้ได้หรอ นี่คือความไม่สมเหตุสมผล อย่างหนึ่งและก็มีอีกหลายๆอย่างเลยที่ ไม่สมเหตุสมผลเลย ในเรื่องนี้ สั้นๆนะครับ ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษขออนุญาตพูดตรงบ้งเต็มสิบไอสัตว์